พบมุมมองใหม่กับการเป็นมหาวิทยาลัยของสังคม มอนอมอนิเตอร์จะหามุมมองใหม่ๆในเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการมอนอมอนิเตอร์ค่ะ วันนี้ดิฉันเกียรตินารีทาชีพันธ์ค่ะ
ค่ะดิฉันสุทธินีภูลเขตนครค่ะ
เราก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ มาบอกเล่าสู่กันฟังอีกแล้วค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ
ค่ะมา ค่ะข่าวแรกเลยนะคะคณะทันตแพทยศาสตร์ค่ะเปิดให้บริการทางทันตกรรมหัตถการค่ะหรือการบูรณะฟันนะคะเพื่อการเรียนการสอนสำหรับนิสิตทันตแพทยศาสตร์นะคะชั้นปีที่4ปีที่5และปีที่6ค่ะโดยในการตรวจรักษานะคะจะอยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ทันตแพทย์ค่ะพี่หญิงซึ่งให้บริการด้านต่างๆนะคะได้แก่การตรวจฟันรักษาฟันผุฟันบิ่นฟันแตกรักษาอาการเสียวฟันฟอกฟันครอบฟัน <laughs> ครอบฟันบางส่วนปิดช่องว่างระหว่างฟันนะคะและการบูรณะฟันเพื่อความสวยงามค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เองนะคะ บริการดังกล่าวนี้นะคะ ก็จะมีให้บริการในส่วนของการเคลือบฟลูออไรด์ด้วยนะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์บัตรประกันสังคมนะคะ
ค่ะ
บัตรประกันสุขภาพนะคะ หรือว่าบัตรทองค่ะ และข้าราชการค่ะ สามารถใช้สิทธิ์การรักษานะคะ ฟรีเลยทีเดียว
ค่ะก็ขอเชิญนะคะผู้สนใจค่ะที่จะมาทำฟันนะคะสามารถนัดหมายล่วงหน้าค่ะได้ที่คลินิกทันตกรรมหัตถการโรงพยาบาลทันตกรรมนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะสำรองที่นั่งล่วงหน้านะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ055966923ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในวันและเวลาราชการค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียกได้ว่านะคะ ปกติแล้วเนี่ยไปทำในส่วนของการบูรณะฟันเนี่ย ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ
ใช่ค่ะ
หากมีการใช้บัตรประกันสังคมร่วมด้วยเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงเลย
อืมถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นบัตรจ่ายตรงได้นะคะ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ ก็ดีมากเลยนะคะ ก็มาใช้บริการกันได้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ต้องเรียกได้ว่าต้องถูกใจแน่ๆเลยค่ะ สำหรับคนแถวๆชุมชนมน.
อือฮึค่ะ
นะคะ ค่ะ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ได้ลงนามค่ะบันทึกความร่วมมือนะคะ กับสถาบันการศึกษาค่ะ โดยมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เป็นหนึ่งในสถาบันอุดมศึกษาค่ะ ที่นะคะเปิดให้บริการอบรมภาคทฤษฎีค่ะ สำหรับผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถนะคะ และขอต่อใบอนุญาตขับรถยนต์ว่าด้วยกฎหมายรถยนต์ค่ะ นะคะ ก็ทั้งนี้เองค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมเนี่ย ก็จะได้รับใบรับรองทันทีเลยค่ะ ที่จะเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรคะ ฝึกอบรมกันค่ะ ทั้งนี้เองนะคะ ในปี 2558 ค่ะ ศูนย์ฝึกอบรมด้านใบอนุญาตขับขี่รถภาคทฤษฎีเนี่ยนะคะ อยู่ในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็จะเปิดบริการให้นะคะ ทั้งในวันธรรมดาและวันหยุดราชการค่ะ โดยในวันธรรมดาค่ะ ก็จะมีการอบรมค่ะ ทุกวันพฤหัสนะคะ สัปดาห์ที่ 2 และ 4 ของเดือนค่ะ แล้วในวันหยุดราชการนะคะ ก็จะจัดอบรมในวันเสาร์ค่ะ สัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 3 นะคะ ของทุกเดือนค่ะ ทั้งนี้เองนะคะสำหรับผู้ที่จะเข้ารับการอบรมภาคทฤษฎีสำหรับผู้ที่จะขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์นะคะ ก็จะมีระยะเวลาการอบรม 4 ชั่วโมงนะคะน้องก้อย
ค่ะ
ทั้งนี้เองค่ะก็จะเปิดนะคะจำนวน 2 รอบด้วยกันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9:30 นค่ะถึงเที่ยง แล้วก็เวลาบ่ายโมงนะคะถึงบ่าย 3ค่ะ แล้วก็นะคะทั้งนี้เองค่ะสำหรับการอบรมภาคทฤษฎีนะคะสำหรับผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถนะคะ จะมีระยะเวลาอบรม 1 ชั่วโมง ในเวลาเที่ยงนะคะ ถึงบ่ายโมงเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ การอบรมได้ที่ศูนย์ฝึกอบรมด้านใบอนุญาตขับรถภาคทฤษฎีนะคะ หน่วยวิจัยความปลอดภัยทางถนนค่ะ ภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ ที่สถานที่ทำการนะคะ ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ห้อง CE 613 นะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ที่เบอร์ 055964079 ค่ะ
ในวันและเวลาราชการนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปไกลแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้บริการแถวมอนเรศวรเราได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ โรงเรียนมัธยมสาธิต มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ เปิดรับสมัครสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษานะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้วก็ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สามารถนะคะสมัครออนไลน์ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ค่ะ www นะคะ satit.nu.ac.th ค่ะ หรือสมัครได้ด้วยตนเองนะคะ ที่โรงเรียนมัธยมสาธิตเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 055 378 306 ถึง 11 ค่ะ
ค่ะ ก็มาสมัครกันได้นะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่หญิง
ที่ดิฉันอยากจะปิดท้ายนะคะก็เช่นเดิมค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับสถาน ขออภัยค่ะ เส้นทางการจราจรนะคะ ที่จอดรถค่ะ เนื่องในวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
ทางปริญญาบัตร
ประจำปี
ค่ะ
2556 นี้นะคะ ทั้งนี้เองค่ะ จะมีการปิดเส้นทางการจราจรนะคะ ในประตูที่ 1 ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนะคะ ประตูที่ 1 ก็คือประตูทางด้านหน้าติดกับถนนใหญ่นะคะ ก็คือ
ค่ะ
ถนนพิษณุโลกนครสวรรค์นะคะค่ะ แล้วก็ทั้งนี้เองนะคะ ห้ามจอดรถทุกชนิดนะคะ บริเวณถนนเส้นเอกาทศรสนะคะ ก็คือตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลมเรศวรนะคะ ทางแยกคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วก็ทั้งนี้เองนะคะ
ค่ะ รถที่จอดกีดขวางเส้นทางจราจรนะคะเราจะทำการเคลื่อนย้ายออกค่ะและจะไม่รับผิดชอบความเสียหายอาจที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ขอแจ้งเอาไว้ณตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยว
สถานที่จอดรถ
ค่ะ
จุดหลักๆของเรานะคะจะมีอยู่3จุดค่ะลานจอดรถนะคะที่อยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยค่ะจะรับได้ประมาณ3,000คันเลยทีเดียวนะคะพี่หญิง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เองนะคะ พอท่านจอดรถปั๊บเนี่ย ก็จะมีบริการรถไฟฟ้า
ใช่
ค่ะ รองรับท่านทันที
ค่ะก็ไม่ต้องเดินเข้ามานะคะก็คือนั่งรถไฟฟ้าเข้ามาในตัวมหาวิทยาลัยได้เลยแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะไปคณะไหนเนี่ยเราก็บอกเขาได้ว่า จะไปคณะนี้คณะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เองนะคะ ทางมหาวิทยาลัยค่ะ ก็จะมีจุดที่พักผู้ปกครองอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไว้คอยบริการทุกท่านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องนี้กันเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะในเดือนหน้าเนี่ยค่ะเป็นเดือนธันวาคมค่ะพี่หญิงเป็นเดือนของวันพ่อนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสำนักปลัดนะคะสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็เชิญชวนให้เราใส่เสื้อเหลือง
ค่ะ ค่ะ วันพ่อนะคะ ค่ะ
ค่ะกันทั้งเดือนเลยนะคะก็
ค่ะ
เขาก็ขอเชิญนะคะสั่งซื้อเสื้อโปโลสีเหลืองค่ะปักข้อความรักพ่อนะคะตัวละ250บาทค่ะก็สามารถซื้อกันได้นะคะที่สำนักปลัดนะคะสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ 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 ทั้งนี้เองค่ะ รายได้จากการนะคะจำหน่ายเสื้อนะคะ ก็จะนำเข้ากองทุนสวัสดิการสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ค่ะก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่เบอร์ค่ะ022819873ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ลองโทรกันเข้าไปนะคะ ทางนี้ก็เรียกได้ว่าได้ทำบุญด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ก็เหลืองกันทั้งประเทศเลยนะคะใส่เสื้อเหลืองในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเรามีมากมายเลยทีเดียวค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ เราก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาบอกเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ วันนี้คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ